เย่วหมีฟื้นคืนชีพ สวัสดีค่ะ แอดวานเองนะคะ episode นี้ก็มีเรื่องของเย่วหมีค่ะ เทพดาราจันทรามาฝาก เพื่อนๆที่รอคอยการกลับมานะคะ การกลับมาเกิดใหม่ ของเย่วหมีกันอยู่ เย่วหมีค่ะ ตัวละครที่หลายๆคนรักนะคะ แล้วก็คิดถึงมากเลย เพราะว่าเธอมีซีนอารมณ์เยอะนะคะ ในตอนนั้น ก็คือนางเป็นเทพธิดาที่ดี แล้วก็รักเหล่าบรรดาสัจเทพที่เป็นเพื่อนสนิทของนางจริงๆค่ะ โดยเฉพาะแอบหลงรักเทียนฉี่มานานมากนะคะ แต่ว่าตัวของเย่หมีเองนางเป็นแค่เทพธิดาเท่านั้น พวกเราคนดูค่ะก็มีแอบลุ้นนะว่าขอให้ได้คู่กันกับเทียนฉี่ เพราะว่านางก็รักของนางมากแล้วก็แอบรักมานานแล้ว แต่ว่าเนื้อความจริงๆในนิยายนะคะ ถ้าผู้อ่านอ่านก็จะก็จะรู้สึกว่าเทียนฉี่เขามีความรักที่ลึกซึ้งให้กับให้กับซางกู่ค่ะ คือรักจริงๆนะคะ แต่ว่าในละครค่ะ มันไม่เหมือนในนิยายหรอก เขาก็แต่งโครงเรื่องมาใหม่นะคะ ให้มีความดีต่อใจแล้วก็ให้ให้เข้าสู่ตลาดค่ะ พวกเราก็ชอบนะคะ พวกเราชอบแนวตลาดกัน <laughs> แนวดีต่อใจค่ะ สำหรับเรื่องราวในช่วงของเย่หมีนะคะ ละครตำนานรักสองสวรรค์ดูแล้วจบดีต่อใจแน่นอนค่ะ สำหรับตัวละครอันเป็นที่รักตัวนี้ของพวกเรา แต่การกลับมาเกิดของเย่หมีเนี่ยแตกต่างจากตัวละครตัวอื่นนะคะ ตัวละครเทพอื่นๆเนี่ยก็คือก่อนหน้านี้คือฟื้นแล้วเทพเจ้านะ ความทรงจำก็ก็บางทีก็มาด้วย บางทีก็มาทีหลัง บางทีก็ยังไม่มาต้องรอ แต่ว่าเย่หมีนี่คือลืมไปหมดเลยนะคะ เพราะว่าเย่หมีเหมือนเป็นการแบบกลับชาติมาเกิดใหม่อย่างสมบูรณ์แบบค่ะ แล้วนางก็ใช้ชื่อใหม่ด้วยนะคะว่าไปชัว ไปสัว ไปสัว เป็นมนุษย์ค่ะ เป็นมนุษย์ ก็นี่ก็เป็นเพราะว่าเทพดาราจันทราเย่หมีเธอเป็นเทพธิดานะคะ เพราะฉะนั้นเธอก็ตายได้ค่ะ คือกลายเป็นหินไปแล้ว แล้วไปสัวเนี่ยนะคะ เกิดขึ้นมา คือเพียง เพียงเป็นร่องรอยจิตวิญญาณส่วนหนึ่งนะคะ เป็นร่องรอยจิตวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ส่วนหนึ่งของเทพดาราจันทราเท่านั้นที่แบบเนี่ยกลับฟื้นคืนขึ้นมา คือมีมีสภาพเหมือนเอ่อถ้าเราเปรียบเทียบก็คือมีสภาพเหมือนกับชิงมู่อะค่ะ ชิงมู่ก็เป็นแบบส่วนจี๊ดหนึ่งนะคะ ของพลังของของสัจเทพไปเจียที่เอามาแบบว่าสร้างขึ้นมาโคลนนิ่งขึ้นมา ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่มีแบบความคิด ไม่มีความจำของเทพมาเลยอะค่ะ ก็คือไม่มีความทรงจำใดๆเก่าๆมาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับไปซัวหรือว่าเยี่ยหมีที่ที่เราพูดถึงกันเนี่ย คือนางมาเพียงแค่เศษส่วนหนึ่งของของเยี่ยหมีเท่านั้นค่ะ ทีนี้ แอดคิดว่านะเราสามารถเรียกได้ว่านางเป็นคนใหม่ไปเลย นี่ก็คือเหตุผลที่ชิงมู่เนี่ยสามารถที่จะแบบสอนมนุษย์ธรรมดาได้ ก็อยากให้เป็น ตอนนี้นะคะ อยากให้เป็นเทียนฉี่แล้วค่ะ ที่แบบมารู้ว่าโอ้ยนี่นี่เป็นแบบเอาเยี่ยมหมีนะ เป็นส่วนหนึ่งของเยี่ยมหมีกับชาติมาเกิดแล้ว แล้วก็อยากให้เทียนฉี่ในละครน่ะมาหลงรักแบบแบบรักมากๆนะคะ รัก ไปซัวมากๆ แล้วก็ตามตื้อค่ะ <laughs> อยากให้เป็นแบบนี้ แล้วก็รักไปซัวนะคะ ที่เป็นร่องรอยจิตวิญญาณของเยี่ยมหมีที่กลับชาติมาเกิดใหม่ ก็คือฉากตรงนี้นะ ถ้ามีพวกเราต้องแบบว่า โอ้โห กรี๊ดนะคะ เรตติ้งกระฉูดแน่ๆเลย เดี๋ยวเรารอค่ะ ต้องรอนะคะ รอชมกันในละครค่ะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ